ดูนวัตกรรมรักษาผู้ป่วยมะเร็งนะคะ โดยทางโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ เปิดตัวการผ่าตัดมะเร็งผ่านช่องท้องด้วยหุ่นยนต์เนื่องในวันมะเร็งโลก โดยระบุว่าผู้ป่วยนั้นแผลจะหายเร็วขึ้น และลดระยะเวลาการผ่าตัดได้ค่ะ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จัดกิจกรรมเนื่องในวันมะเร็งโลก โดยสมาพันธ์ควบคุมโรคมะเร็งสากลและองค์การอนามัยโลก กำหนดให้วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ของทุกปีเป็นวันมะเร็งโลก เพื่อให้ประชาชนร่วมใจกันต่อสู้กับโรคมะเร็ง มีเป้าหมายสร้างการตระหนักรู้เกี่ยวกับโรคมะเร็ง เพื่อลดความเจ็บป่วยและเสียชีวิต พร้อมจัดแคมเปญในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ภายใต้แนวคิด เอาชนะมะเร็งด้วยสหวิทยาการรักษา ภายในงานมีการจัดเสวนาในหัวข้อก้าวข้ามผ่านข้อจำกัด มะเร็งที่เข้าถึงยากและซับซ้อน ด้วยนวัตกรรมหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัด นายแพทย์วิชยะปริพัฒนานนท์ แพทย์เฉพาะทางด้านศัลยศาสตร์ทางเดินปัสสาวะและระบบสืบพันธุ์ชายบอกว่าการผ่าตัดมะเร็งด้วยหุ่นยนต์ถือเป็นนวัตกรรมใหม่ที่มีการนำมาใช้ในการผ่าตัดมะเร็งต่อมลูกหมาก มะเร็งลำไส้ใหญ่ มะเร็งตับอ่อนและมะเร็งไต ทำให้การผ่าตัดเกิดแผลขนาดเล็กการใช้หุ่นยนต์จะสามารถลดระยะเวลาการผ่าตัดและทำให้แพทย์สะดวกในการผ่าตัด ช่วยลดระยะเวลาการพักฟื้นของผู้ป่วยในโรงพยาบาลได้ ประชาชนที่ตรวจพบก้อนมะเร็งหรือต้องการปรึกษาด้วยการผ่าตัดด้วยนวัตกรรมหุ่นยนต์ สามารถนัดหมายโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ได้ผ่านทาง ไลน์ Official Robotic โรงพยาบาลจุฬาภรณ์